สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้วันหยุดแม่ค้าตลาดนัดไม่ได้ไปขายของ วันนี้มารายงานตัวนะคะ วันนี้คือจะมารีวิวสินค้า ตัวเนี้ยเป็นไฟเบอร์รี่ของบลูม กินแล้วดี ขับถ่ายสารพิษในร่างกาย ดีท็อกซ์ลำไส้ สิ่งปฏิกูลในร่างกายของเรา ที่สิ่งตกค้างที่เป็นสารพิษน่ะ เขาขับออกดีนะคะเพื่อนๆ คนไหนที่ว่าถ่ายไม่สะดวก ซื้อตัวนี้มาทานวันละหนึ่งซองก่อนนอน ชงใส่น้ำแล้วก็ทานได้เลยนะคะ หอมหวานอร่อยค่ะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ย ซิปเวย์ แต่ก่อนเราก็แบบขาดโปรตีนน่ะ ไม่มีเวลาทานข้าวตอนเช้า เป็นแม่ค้าขายเช้าขายเย็น ตี 4 ตี 5 ออกไปตั้งร้านขายของยัน 9 โมง 10 โมงเช้า ตื่นเช้ามาเราทานตัวนี้นะเพื่อนๆ สร้างโปรตีนให้ร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกาย ร่างกายแข็งแรง ซิปเวย์ พี่บอยโฆษณาตัวเนี้ย ทานอร่อยมาก มีประโยชน์ต่อสุขภาพ เพื่อนๆลองหาซื้อทานดูนะคะ แล้วก็มีตัวเนี้ยค่ะ เนี่ย บลูม กลูต้าช็อต ตัวเนี้ยพี่โดมโฆษณา พี่โดมบอกว่ากินตัวเนี้ยมีประโยชน์ เพราะว่าผิวสวย หน้าใส คนที่เป็นสิวเป็นฝ้า เป็นกระ จุดด่างดำ ทานตัวเนี้ย แต่ก่อนสิวเต็มหน้าเลย เนี่ย ทานได้ประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ย สิวเริ่มจาง แต่ก่อนนี่ โอ้โห เม็ดเบ้อเร่อเลย ลองทานตัวนี้ดูนะคะ เราเป็นแม่ค้าตลาดนัดอะ ตากแดดทุกวัน หน้าก็ต้องดำ สิวก็ต้องขึ้น เราเลยเห็นพี่โดมโฆษณาเลยซื้อมาทาน หน้าใส เริ่มดีขึ้น เห็นผลนะคะเพื่อนๆ เห็นผลจริงตัวเนี้ย แล้วทีเนี้ย ตื่นเช้ามา ก่อนออกไปขายของตลาดนัด ทานกาแฟตัวนี้เลย บลูมคอฟฟี่ นะ มีประโยชน์ คนไหนที่เป็นเบาหวาน ไขมัน ความดันทานได้นะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วน ทานแล้วดีต่อร่างกาย เนี่ยตัวเนี้ย แล้วก็บลูมวิตซี ตัวเนี้ย ใครที่เป็นหวัด น้ำมูกไหล ไอจาม ทานตัวเนี้ยหาย เพราะที่บ้านลูกเป็นภูมิแพ้ ไอจามบ่อย เจอแดดเจอฝนอะไรเงี้ย ฝุ่นละออง จามทั้งวัน ลองซื้อมาให้ลูกทาน พี่ป้อง